สวัสดีค่ะท่านผู้ชมผู้ฟังที่น่ารักทุกท่านรวมถึง เอฟ ซี ทั้งเก่าและใหม่และก็ท่านผู้รับชมช่องที่ผ่านมาในช่องนี้ในคลิปนี้นะคะ ขอขอบคุณมากๆที่ตามรับฟังรับชมกันมานะคะแล้วก็หากฟังแล้วมันเป็นความเชื่อส่วนบุคคลนะคะโปรดใช้วิจารณญาณในการรับฟังและรับชมด้วยนะคะ วันนี้เราจะมาคุยกันในเรื่องของตำนานพญานาคซึ่งตำนานพญานาคนั้นนะคะ พญานาคหรือนาคีเจ้าแห่งโลกบาดาลประวัติความเชื่อมีตัวตนจริงหรือไม่ พญานาคประวัติความเป็นมาเป็นอย่างไร วันนี้เรามีเรื่องเล่าพญานาคสัตว์ในตำนานที่หลายคนยังคงหาคำตอบไม่ได้ และก็ขอขอบคุณกระปุก ดอทคอม ด้วยนะคะ เราก็จะมาดูกันนะคะว่าจริงๆแล้วพญานาคนั้นมีตัวตนหรือไม่ หากพูดถึงเรื่องราวของพญานาคสัตว์ในตำนานเชื่อว่าหลายคนคุ้นชื่อจากเหตุการณ์ต่างๆไม่ว่าจะเป็นปรากฏการณ์บั้งไฟพญานาคในคืนวันที่สิบห้าค่ำเดือนสิบเอ็ดอีกทั้งยังมีข่าวรอยประหลาดที่ชาวบ้านเชื่อกันว่าเป็นรอยพญานาคปรากฏอยู่บ่อยครั้งรวมไปถึงมีการนำมาสร้างเป็นละครเพื่อความบันเทิงเรียกได้ว่าเป็นความเชื่อที่สั่งสมมาช้านานจากเรื่องราวต่างๆที่เกิดขึ้นนั้นทำให้หลายคนอยากรู้ถึงความเป็นจริงว่าที่มีการถกเถียงกันมานานกว่า นั้นพญานาคมีจริงหรือไม่ และเรื่องราวเรื่องเล่าตำนานที่มีมาแต่โบราณเป็นอย่างไรซึ่งวันนี้เราได้รวบรวมข้อมูลที่ครอบคลุมทุกเรื่องราวของพญานาคมาฝากกันนะคะ นาคหรือพญานาคมีลักษณะคือเป็นงูใหญ่มีหงอนลักษณะแห่งความยิ่งใหญ่ความอุดมสมบูรณ์ความมีวาสนาและนาคยังเป็นสัญลักษณ์ของบันไดสายรุ้งสู่จักรวาลนาคเป็นเทพเจ้าแห่งท้องน้ำบางแห่งเขาว่านาคเป็นเทพเจ้าแห่งฟ้าตำนานความเชื่อเรื่องพญานาคมีความเก่าแก่มากดูท่าว่าจะเก่ากว่าพุทธศาสนาอีกด้วย ทั้งนี้จากการสืบค้นได้ตำนานพญานาคมีต้นกำเนิดมาจากอินเดียใต้ด้วยเหตุจากภูมิประเทศทางอินเดียใต้เป็นป่าเขาจึงทำให้มีงูอยู่ชุกชุมและด้วยเหตุที่งูนั้นลักษณะของทางกายภาพคือมีพิษร้ายแรง งูจึงเป็นสัตว์ที่มนุษย์ให้การนับถือว่ามีอำนาจ ชาวอินเดียใต้จึงนับถืองูเป็นสัตว์เทวะชนิดหนึ่งในเทพนิยายและตำนานพื้นบ้าน บ้างก็ว่าเป็นสัตว์ในป่าหิมพานต์ มีความเชื่อเรื่องพญานาคแพร่หลายในภูมิภาคต่างๆ ทั่วทวีปเอเชีย โดยเรียกชื่อต่างๆกัน ดังนั้นแล้วต้นกำเนิดความเชื่อเรื่องพญานาคน่าจะอยู่ที่อินเดีย ด้วยมีนิยายหลายเรื่องเล่าถึงพญานาคโดยเฉพาะในมหากาพย์มหาภารตะ ซึ่งถือเป็นปรปักษ์ของพญาครุฑ ส่วนในตำนานพุทธประวัติก็เล่าถึงพญานาคไว้หลายครั้งด้วยกัน พญานาคยังเป็นหนึ่งในเทพ เจ็ดสิบแปด องค์ของไพ่เทวมันตรา พยากรณ์ซึ่งเป็นไพ่พยากรณ์ เจ็ดสิบแปด ใบที่เกิดจากความศรัทธาที่มีต่อเทพเชื้อสายต่างๆ ตำนานเทวะที่เป็นศูนย์รวมพลังศรัทธาเป็นเวลาหลายร้อยปี เพื่อเปิดโลกพลังพิเศษแห่งดวงตาที่สามให้รับรู้โดยสัญชาตญาณและตั้งจิตอธิษฐาน เพื่อปลดล็อกความรู้สึกภายใน เปิดรับสิ่งดีๆ อย่างไรก็ดีในเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ ยังมีตำนานเรื่องพญานาคอย่างแพร่หลาย ชาวบ้านในภูมิภาคนี้มักเชื่อว่าพญานาคอาศัยอยู่ในแม่น้ำโขงหรือเมืองบาดาล และเชื่อว่ามีคนเคยเห็นรอยพญานาคขึ้นมาในวันออกพรรษา โดยมีลักษณะคล้ายรอยของงูขนาดใหญ่ และเมื่อไปเล่นน้ำในแม่น้ำโขงควรยกมือไหว้เพื่อเป็นการสักการะสิ่งศักดิ์สิทธิ์ด้วย ลักษณะของพญานาคตามความเชื่อในแต่ละภูมิภาคจะแตกต่างกันไป แต่พื้นฐานคือพญานาคลักษณะตัวเป็นงูตัวใหญ่ มีหงอนสีทองและตาสีแดง เกล็ดเหมือนปลา มีหลายสีแตกต่างกันไปตามบารมี บ้างก็มีสีเขียว บ้างก็มีสีดำ หรือบ้างก็มีเจ็ดสี และที่สำคัญคือนาคตระกูลธรรมดาจะมีเศียรเดียว แต่ตระกูลที่สูงขึ้นไปนั้นจะมีสามเศียร ห้าเศียร เจ็ดเศียร และเก้าเศียร นาคจำพวกนี้จะสืบเชื้อสายมาจากพญาเศรษนาคราช วงเล็บอนันตนาคราช ผู้เป็นบัลลังก์ของพระวิษณุนารายณ์ปรมนาถ ณเกษียรสมุทร อนันตนาคราชนั้นเล่ากันว่ามีกายใหญ่โตมหึมา มีความยาวไม่สิ้นสุด มีพันเอ่อมีพันศีรษะ พญานาคนั้นมีทั้งเกิดในน้ำและบนบก เกิดจากครรภ์และจากไข่ มีอิทธิฤทธิ์สามารถบันดาลให้เกิดคุณและโทษได้ พญานาคนั้นมักจะแปลงร่างเป็นมนุษย์รูปร่างสวยงาม ตระกูลของนาค นาคเป็นเจ้าแห่งงู แต่ไม่ปราแต่ไม่สามารถบรรลุธรรมได้ แต่ก็จะอยู่ฝ่ายสุคติภูมิ อยู่สวรรค์ชั้นจาตุมหาราชิกา นาคแบ่งออกเป็นสี่ตระกูลใหญ่คือ ตระกูลวิรูปักษ์ พญานาคตระกูลสีทอง ตระกูลเอราปะ พญานาคตระกูลสีเขียว ตระกูลฉันพยาปุตตะ พญานาคตระกูลสีรุ้ง ตระกูลกันหาโคตมะ พญานาคตระกูลสีดำ พญานาคเกิดได้ทั้งสี่แบบคือ หนึ่ง แบบโอปาติกะ เกิดแล้วโตทันที สอง แบบสังเสทัชชะ เกิดจากเหงื่อใครสิ่งหมักหมม สาม แบบชลาพุชะ เกิดจากครรภ์ สี่ แบบอัณฑชะ เกิดจากฟองไข่ พญานาคชั้นสูงเกิดแบบโอปาติกะ เป็นชนชั้นปกครอง ที่อยู่ของพญานาคมีตั้งแต่ในแม่น้ำ หนอง คลอง บึงต่างๆ ในอากาศ จนไปถึงสวรรค์ชั้นจาตุมหาราชิกา พวกพญานาคอยู่ในการปกครองของท้าววิรูปักษ์ ผู้ปกครองสวรรค์ชั้นจาตุมหาราชิกา ด้านตะวันทิศตะวันตก เหตุที่มาเกิดเป็นพญานาคเพราะทำบุญเจือด้วยราคะ ความเชื่อเกี่ยวกับคุณลักษณะและคุณสมบัติ พญานาคหรืองูใหญ่มีหงอน ในตำนานของฝรั่งหรือชาวตะวันตกถือว่าเป็นตัวแทนของกิเลสความชั่วร้าย ซึ่งตรงข้ามกับชาวตะวันออกที่ถือว่างูใหญ่พญานาคมังกรเป็นสิ่งศักดิ์สิทธิ์พลังอำนาจ โดยชาวอินดูถือว่าพญานาคเป็นผู้ใกล้ชิดกับเทพองค์ต่างๆ เป็นเทพเจ้าแห่งน้ำเช่นอนันตนาคราชที่เป็นบัลลังก์ของพระนารายณ์ตรงกับความเชื่อของลัทธิพราหมณ์ที่เชื่อว่านาคเป็นเทพแห่งน้ำเช่น ปีนี้นาคให้น้ำหนึ่งตัวแปลว่าน้ำจะมากจะท่วมที่ทำการเกษตรไร่นา ถ้าปีไหนนาคให้น้ำเจ็ดตัวน้ำจะน้อย ตัวเลขนาคให้น้ำจะกลับกันกับเหตุการณ์ เนื่องจากถ้านาคให้น้ำเจ็ดตัว น้ำจะน้อยเพราะนาคกลืนน้ำไว้ สำหรับความเชื่อเกี่ยวกับคุณลักษณะและคุณสมบัติแบ่งออกเป็นข้อดังต่อไปนี้ก็คือ หนึ่ง พญานาคงูใหญ่มีหงอนสัญลักษณ์แห่งความยิ่งใหญ่ ความอุดมสมบูรณ์ ความมีวาสนาและบันไดสายรุ้งสู่จักรวาล เป็นผู้มีอิทธิฤทธิ์จากการจำศีล บำเพ็ญภาวนา ศรัทธาในพระพุทธศาสนา ไม่เบียดเบียนผู้ใด เราจะพบเห็นเป็นรูปปั้นหน้าโบสถ์ตามวัดต่างๆ บันไดขึ้นสู่วัดในพุทธศาสนา ภาพเรื่องราวที่เกี่ยวข้องกับศาสนาพุทธอีกมากมาย สอง พญานาคเป็นสัตว์มหัศจรรย์ที่มีคุณสมบัติพิเศษคือสามารถแปลงกายได้ พญานาคมีอิทธิฤทธิ์และมีชีวิตใกล้กับคน พญานาคสามารถแปลงเป็นคนได้ เช่นคราวที่แปลงเป็นคนมาขอบวชกับพระพุทธเจ้า ในหนังสือไตรภูมิพระล่วง กล่าวถึงนาคที่ชื่อ ถุนชะที่แปลว่าเกิดบนบก จะเนรมิต กายได้เฉพาะบนบกและนาคชื่อชนชะแปลว่าเกิดจากน้ำจะเนรมิตกายได้เฉพาะในน้ำเท่านั้นอย่างไรก็ตามถึงแม้พญานาคจะเนรมิตกายเป็นอะไรแต่ในสภาวะห้าอย่างนี้จะต้องปรากฏเป็นงูใหญ่เช่นเดิมคือขณะเกิดขณะลอกคราบขณะสมสู่กันระหว่างนาคกับนาคขณะนอนหลับโดยไม่มีสติและที่สำคัญตอนตายก็กลับเป็นงูใหญ่เหมือนเดิม สาม พญานาคมีพิษร้ายสามารถทำอันตรายผู้อื่นได้ด้วยพิษถึงสี่ ถึงหกสิบสี่ชนิดซึ่งตามตำนานกล่าวว่าสัตว์จำพวกงูแมลงป่องตะขาบคางคกมดมีพิษได้ซึ่งก็ด้วยเหตุที่นาคคายพิษทิ้งไว้และพวกงูไปเลียพวกที่มาถึงก่อนก็เอาไปมากพวกมาทีหลังเช่นแมลงป่องกับมดได้พิษน้อยแต่เอาหางเอากันไปป้ายเศษพิษ จำพวกนี้จึงมีพิษน้อยและพญานาคต้องคายพิษทุกสิบห้าวัน สี่ พญานาคอาศัยอยู่ใต้ดินหรือบาดาลคนโบราณเชื่อว่าเมื่อบนสวรรค์มีเทพอาศัยอยู่ลึกลงไปใต้พื้นโลกก็น่าจะมีสิ่งมีชีวิตอาศัยอยู่ในหนังสือไตรภูมิพระร่วงกล่าวว่าที่นาคอยู่นั้นลึกลงไปใต้ดินหนึ่งโยชน์หรือสิบหกกิโลเมตรมีปราสาทราชวังที่วิจิตรพิสดารไม่แพ้สวรรค์ ที่มีอยู่ถึงเจ็ดชั้นเรียงซ้อนๆกันชั้นสูงสูงก็จะมีความสุขเหมือนสวรรค์ ห้า พญานาคสามารถผสมพันธุ์กับสัตว์ชนิดอื่นได้แปลงกายและผสมพันธุ์กับมนุษย์ได้เมื่อนาคตั้งท้องจะออกลูกเป็นไข่เหมือนงูมีทั้งเสียน เดียวสามเสียนห้าเสียนและเจ็ดเสียนสามารถขึ้นลงตั้งแต่ใต้บันดาลพื้นโลกจนถึงสวรรค์ในทุกตำนานมักจะกล่าวถึงนาคที่ขึ้นลงระหว่างเมืองบาดาลกับเมืองสวรรค์ที่จะแปลงกายเป็นอะไรตามที่คิดตามสภาวะเหตุการณ์นั้นๆจะเห็นว่าพญานาคหรืองูใหญ่นั้นมีความเป็นมาและถิ่นที่อยู่เป็นสัดส่วนในภพหนึ่งต่างหาก จะมีเป็นบางครั้งที่มนุษย์สามารถมองเห็นได้พญานาคเป็นทั้งเอกลักษณ์ของความดีและความไม่ดี ความเชื่อเกี่ยวพันกับชีวิตน้ำธรรมชาติเรามักได้ยินอยู่เสมอว่าปีนี้นาคให้น้ำเท่าไหร่กี่ตัวฝนฟ้าดีหรือไม่ดีนาคให้น้ำสร้างความอุดมสมบูรณ์แก่สรรพชีวิตทั้งปวงโดยพญานาคที่อาศัยอยู่ในสวรรค์ใต้น้ำตามคติอินดูพญาอนันตนาคราชแท่นบรรทมของพระนารายณ์ที่นับถือเป็นเทพเจ้าทั้งนี้พญานาคเปรียบได้กับท้องน้ำทั้งหลายในจักรวาลนาคมีอิทธิฤทธิ์บันดาลให้ฝนตกหรือไม่ตกก็ได้ตลอดจนสามารถแปลงกายเป็นเมฆฝนได้พญานาคเป็นที่มาของแม่น้ำต่างๆอันหมายถึงผู้รักษาพลังแห่งชีวิตทั้งหลาย ตามความเชื่อของชาวพุทธเทวดาแห่งน้ำคือวรุณและสาครที่ต่างก็เป็นจอมแห่งนาคราชนอกจากที่เกี่ยวข้องกับน้ำบนโลกแล้วนาคยังเกี่ยวข้องกับน้ำในสวรรค์อีกด้วยคนโบราณเชื่อว่าสายรุ้งกับนาคเป็นอันเดียวกันที่เชื่อมระหว่างโลกมนุษย์กับโลกสวรรค์ข้างหนึ่งของรุ้งจะดูดน้ำจากพื้นโลกขึ้นไปข้างบนเมื่อถึงจุดที่สูงสุดก็จะปล่อยน้ำลงมาเป็นฝนที่มีลำตัวของนาคเป็นท่อส่งในตำนานสิงหนวัตกล่าวว่าเมื่อเจ้าเมืองสิงหนวัตอพยพคนมาจากทางภาคเหนือพญานาคแปลงกายมาช่วยชี้ที่ตั้งเมืองใหม่และขอให้อยู่ในทศพิธราชธรรมพอตกกลางคืนก็ขึ้นมาสร้างคูเมืองสีด้านเป็นเมืองนาคพันสิงหนวัตต่อ มาเมื่อยกทัพปราบเมืองอื่นได้และรวมดินแดนเข้าด้วยกันจึงเปลี่ยนชื่อเป็นแคว้นโยนกนาคราช ที่เห็นได้ชัดก็คือที่ปราสาทพนมรุ้งจะมีคูเมืองที่เป็นสระน้ำสี่ด้านรอบปราสาทและจะมีพญานาคอยู่ด้วยตามความเชื่อของคนสมัยโบราณนาคจะมีความหมายเป็นอย่างอื่นไม่ได้นอกจากน้ำเช่นการสร้างศาสนสถานไม่ว่าจะเป็นอุโบสถนาคที่ราวบันไดจึงมีพญานาคซึ่งเป็นความเป็นจริงก็คือความเชื่อจากการสร้างต้องสร้างกลางน้ำเพื่อให้ดูเหมือนว่าศาสนสถานนั้นลอยอยู่เหนือน้ำแต่ไม่ต้องสร้างจริงๆเพียงแต่มีสัญลักษณ์พญานาคไว้เช่นที่ปราสาทพนมรุ้งจังหวัดบุรีรัมย์เป็นต้น แม้ความเชื่อเกี่ยวกับชีวิตมนุษย์ก็จะมีอยู่ในราศีเกิดเช่นคนเกิดนักษัตริย์ปีมะโรงที่มีความหมายถึงความยิ่งใหญ่และพลังอำนาจที่มีพญานาคเป็นสัญลักษณ์ เรื่องของตำนานความเชื่อเรื่องพญานาคนั้นยังมีอีกเยอะนะคะเดี๋ยวเราค่อยต่อกันตอนที่สองนะคะสำหรับวันนี้คลิปนี้ก็ขอจบเพียงเท่านี้สวัสดีค่ะ